สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาลองกิ๋นหัวหอม อันนี้คือใค่ลองนะ ว่ามันจะรสชาติเป๋นจะหื้อ มันจะลำก่อ บางคนเขาว่ามันขื่นหูดัง บางคนก็ฮ้องว่า อุ๊ย มันกิ๋นแล้วมันขื่นหูดังเขา นี่ผมก็อยากจะลองนะ อ่ะ ผมลองก่อนเลยนี่ นี่หอมแดงเนี่ย ก็ใส่แบบเม็ดมาเลยใหญ่ๆ นะ ผมลองก่อนเลย โอ้ ขื่นแต๊เฮ้ย ขื่นจื๊ดเลยนะ จื๊ดเลยนะ ขื่นแต๊ โอ้ อันนี้นี่หอมหัวใหญ่เนอะ มันจะขอนะ เอาละ เอาละ ขื่นละ ขื่นหูดังละ จื๊ดจื๊ดละ มันขื่นจื๊ดจื๊ดจื๊ดละ อ่ะ ให้มันหน่อยนึง หน่อยนี้ ลงหน่อย ลงหน่อย โอ้ ดังๆ เลย ดังๆ หยาดๆ ละ แต่อันนี้มันจะเบาหน่อย แต่หอมแดงนี่มันจะแฮง แต่อันนี้จะออกหวานๆ หน่อย มันจะขื่นนิดๆ แต่อันนี้ได้ อันนี้มันจะรส มันจะบ่ค่อยขื่น หอมหน่อยนี้บ่ค่อยขื่น แต่ผมจะไปได้ขื่นหน่อย ให้เม็ดหนึ่ง นะ ร้อนแรง กลิ่นมันจะฮ้อนแฮงหน่อยนึง แต่อันนี้มันจะแฮง มันจะขึ้นแฮง แต่อันนี้มันกลิ่นมันจะออกจางๆ หน่อย มันจะขึ้นนิดหน่อย ถือว่านี่กิน ถ้ากินนี่กินง่าย อันนี้กินง่าย อันนี้มันจะขึ้นแบบจืดเลย ปึ๊ดขึ้นเลย นะ ลองครับ มาละ น้ำตามาละ คิ้วขึ้นตาแล้วครับ นะ ถามว่ามักหอมแดงก็มักอยู่นะ ถ้ากินเป็นตำส้มตำโมนี่จับได้อยู่ อันนี้กินแบบดิบๆ มันจะคิวๆ หน่อยนึง คิวด้วยตลอด ไอมันจะขึ้นในตาด้วย แต่หูดังนี่โล่งอยู่นะครับ โล่งใน โล่งโซ่แล้ว เหลือสองเม็ด นี่ เหลือสองสุดท้าย แหมสองหน่วยนะครับ อ่ะ ผมใส่เลย จัดไป สุดท้าย มันจะฮ้อนหน่อยนึง ครับ หมดนึงละ ถือว่าคลิปนี้เป็น EP ทดลองกินหอมแดงดิบๆ พอ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ